ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ແມ່ນເວລາຕອນເຊົ້າ 10 ໂມງເຊົ້າ ກໍບໍ່ເຊົ້າປານໃດເນາະ ຂອງວັນທີ 18 ເດືອນພຶສຈິກາຍົນ 2022 ພ.ສ. 2565 ຂ້າພະເຈົ້າແລ່ນລົດຢູ່ຕາມຖະໜົນເນາະ ອັນນ່າ ສຸຂຸມວິດ ທາງຫຼວງແຫ່ງຊາດໝາຍເລກ 3 ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ບ່ອນລົດຕິດນີ້ແຫຼະ ຕິດແທ້ຕິດວ່າ ທ່ານຜູ້ຊົມ ຕິດມາຍາວແລ້ວນີ້ນະ. ກໍວ່າມາຣີວິວໃຫ້ ທຳອິດກໍຊິບໍ່ຣີວິວດອກ ມາເຫັນລົດຕິດຫຼາຍ ເອົາໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງວ່າ ຕອນນີ້ຊ່ວງກອງປະຊຸມເພິ່ນເນາະ ກອງປະຊຸມເອເປັກເພິ່ນ ແລ້ວເພິ່ນກໍປິດທາງຫຼາຍບ່ອນຫຼາຍທີ່ແດ່ຫັ້ນນະ. ລົດກໍຄືຄວາມວ່າຕິດ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຍັງດີ ແຕ່ວ່າເພິ່ນໃຫ້ອັນລາຊະການຫັ້ນພັກເນາະ ພັກກໍຄືຢຸດງານຫັ້ນແຫຼະ ອາທິດໜຶ່ງພຸ້ນ ແຕ່ວັນທີ 15 ຫາທີ 18 ຫາມື້ນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວັນຈັນຫາວັນສຸກເນາະ ວັນເສົາອາທິດກໍຖືວ່າພັກອາທິດໜຶ່ງ ໃຫ້ບັນດາຂ້າລາຊະການຕ່າງໆ ຢູ່ໃນກຸງເທບ ສະເພາະຢູ່ໃນກຸງເທບມະຫານະຄອນນີ້ ພັກກໍຄືຢຸດງານ ຜູ້ໃດນັ້ນກໍກັບບ້ານກັບຊ່ອງ ກັບຕ່າງແຂວງຕ່າງຈັງຫວັດຂອງໃຜຂອງລາວ ແລ້ວຈຶ່ງເພື່ອເຮັດໃຫ້ການສັນຈອນ ຫຼືວ່າການຈະລາຈອນນີ້ມັນຫຼຸດລົງຫັ້ນນາ. ແຕ່ກໍມັນຫຼຸດລົງກໍຄືເຫັນຫັ້ນລະ ມັນກໍຫຼຸດລົງສ່ຳນີ້ແຫຼະ ເສຍຫຼຸດລົງ ຫຼາຍກວ່ານີ້ກໍຍາກແລ້ວຫັ້ນນາ. ຫຼຸດລົງ ແຕ່ຄົນທຳມາຫາກິນມັນກໍຕ້ອງສັນຈອນຢູ່ຄືເກົ່າເນາະ.
Front left. Front left. Front left.
ນີ້ເບິ່ງໄປເບິ່ງໄປທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ລະ ຖະໜົນສຸຂຸມວິດນີ້ແຫຼະ. ຕອນນີ້ຢູ່ບໍລິເວນ ກາຍອັນນັ້ນ ສະຖານີພະຂະໂໜງເລີຍນີ້ ຢູ່ກ້ອງສະຖານີລົດລາງໄຟຟ້າ BTS ພະຂະໂໜງເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ແມ່ນບໍ່ລະ? ຄືຊິແມ່ນລະ ເຂົາເຈົ້າກໍງົງ ຫຼົງໄປຫຼົງມາ ຫຼົງໃຕ້ຫຼົງເໜືອ ຢູ່ເລີຍໆນະ ສະເໝີນີ້ແຫຼະ. ນີ້ ຕິດກໍໄດ້ອົດເອົາເດີທ່ານຜູ້ຊົມ. ມາຂັບລົດຢູ່ໃຈກາງກຸງເທບມະຫານະຄອນນີ້ ຕ້ອງໄດ້ທຳໃຈແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ທຳໃຈເທົ່າທີ່ຈະທຳໄດ້ແຫຼະ ໃຈເຢັນໆ ປານນ້ຳລວກໄກ່ຫັ້ນລະທ່ານຜູ້ຊົມ. ນັ້ນ บ่ใจเย็นก็บ่ได้เด้ใจร้อนแล้วก็ส่วนหลายผู้ใดฟ้าวไปทำมาธุรกอกธุรกิจทำไปมาลาการเขาก็ฟ้าวได้แล้วเขาบ่ขับซ้ำรถใหญ่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์รถอันบิ๊กไบค์เอาหั้นนะ ท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งไปเบิ่งไปนี่แหละ ตามถนนสุขุมวิท ค่อยไปค่อยไปครับเจ้าก็ค่อยขี่ไปขับไปสิแหละ ครับ โอ้เมื่อกี้แม่สถานีเอกมัยเด้อสถานีเอกมัยเนี่ยทั้ง อันซ้ายมือแม่น สถานีรถ อันโดยสารเนาะเอกมัยอยู่เทิงหันแม่น ผ่านมาหันแม่นสถานีรถรางไฟฟ้า BTS เอกมัยเด้อท่านผู้ชมนี่แหละฮอดเอกมัยแล้วไวบ่ไว ขนาดรถติดมันก็ยังไว นะท่านผู้ชม ต้องใจร้อนใจโหนใจเย็นๆนี่แหละ ครับเจ้าก็นำก้นรถอัน ตู้ตัวนี้แหละบ่กล้าไปบ่กล้า บ่แม่นบ่กล้าบ่อยากออกซ้ายออกขวาเพราะว่าผู้ที่ไปขวานี่เขาต้องสำหรับผู้ที่ว่าเลี้ยวขวาเนาะ เลี้ยวขวาผู้ที่ไปซ้ายเขาสิเลี้ยวซ้ายหั่นนะ มันอยู่บนหันเขาก็ต้องมีน้ำใจปล่อยให้กันไป หั่นนะท่านผู้ชม เพราะว่าไปทางหน้าเพิ่นก็สิเจอไฟแดงอยู่แล้วหั่นนะ เฮาไปก่อนมันก็ไปถึกไฟแดงคือเก่าหั่นนะเฮาก็ต้องกล้าเด้ก็สิปล่อยรถให้คนข้าม ยังมีไฟแดงอยู่เฮาก็ปล่อยให้เขาข้ามไปเฮาก็ทางไปได้มันก็สิเจอไฟ แดงอยู่หั่นน่ะ เห็นบ่หั่น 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 อันนี้มันอยากไปขวาเห็นบ่หั่น ไปขวา เราอยากไปซื้อมันก็มาลัดเฮาไว้ เอาคอยไปหนทางนี่เขาเพิ่นปิดทางอยู่สี่แยกอโศกข้าพเจ้าสิลองพาไปเบิ่ง เนาะว่ามัน เพิ่นปิดแท้หรือบ่ ปิดแล้วมันเป็นแนวใดหั่นนะ เพิ่นปิดแต่เพิ่นก็สิปล่อยให้ไปบ่ใดบ่หนึ่งหั้นแหล้วเฮาไปซื่อจังซี่น่ะ สี่แยกอโศกระหว่างอันนั้น ถนนสุขุมวิทตัดสากกับถนนอโศกหั่นน่ะเขาเอิ้นว่าสี่แยกอโศกมนตรี ขี่ไปเบิ่งเลย เนี่ยว่าสิเป็นแนวใดเนาะ มันสิติดแท้แบบใดลักษณะใดหั่นน่ะ ผม GPS นี่มันหมายสีแดงตลอดเด้ แต่ว่า รถติดตลอดแหละ เจ้าไปเจ้าก็ เจอรถหั่นแหล้วหั่นน่ะ สิลองเบิ่งหั่นแหละเพราะข้าพเจ้าก็ บ่ฟ้าวบ่ฟังปานใดก็พอดี10 โมง เนาะก็สิไป ห้างก็ว่าแม่นล่ะเพื่อไปซื้อเครื่องซื้อของ10 โมงเขาก็เปิด เขาเปิดปั๊บสิเข้าปึ๊บมันก็บ่เป็น พอเขาเปิดช้ามื้อนี้วันศุกร์เด้อยู่พี่น่ะ10 โมงหั่นแหละเขาค่อยเปิดหรือว่า10 โมงครึ่งพุ่นล่ะหั่นน่ะ เขาจะออกบ้านนี่ก็10 โมงพอดีไปฮอดก็พอดีเขาเปิดห้าง คันวันเสาร์วันอาทิตย์เขาก็เปิดแต่เช้าอาจจะเป็น9 โมงครึ่งหรือว่า10 โมงเขาเปิดทำเสาร์วันอาทิตย์มื้อนี้วันศุกร์เขาก็บ่เปิดเทื่อนะท่านผู้ชมเอ๋ย เบิ่งไปเบิ่งไป ผู้ชมหาชมบรรยากาศ เนาะ รถติดอยู่ถนนสุขุมวิทตอนนี้สุขุมวิท30นี่แหละสุขุมวิท30ใกล้สิฮอด สถานีรถไฟฟ้าอีหยังนอเบิ่งก่อน บ่ได้มาแล้วนะ2 เดือนแล้วก็อยากลืมๆอยากหลงๆเลยข้าพเจ้าก็ได้ จื้อง่าย จื้อแต่บ่จำ ลืม2 เดือนบ่ได้มาแล้วก็ลืมแล้วแหละ คันมาทุกมื้อทุกมื้อใครแด่
Front right.
จื้อแล้วก็จำอยู่คันมาทุกมื้อ คันวิทย์ไปประมาณเดือนหนึ่ง2 เดือนแล้วก็เอาแหละ งงใต้งงเหนืออีกแล้วเนาะ ความทรงจำมันบ่ได้เด้ยอมรับเนาะ เอาแล้วสมบ่แม่นหนุ่มน้อยคือวัยรุ่นวัยหยังเขานะความจำเขาสูงสมัยข้าพเจ้า ยังหนุ่มน้อยความจำนี่บ่ให้เว้าแล้ว ข้าพเจ้าเคยมา อยู่ประเทศไทยสมัย30 ปี เนาะหลัง รถเมล์สายใดสายใดเขาเจ้าจื้อหมดตอนนั้นนั่งแต่รถเมล์เด้บ่มีรถ ส่วนตัวเด้ จื้อจนหมดเกือบทุกสาย เนาะสายรถเมล์หั้นนะสายใดสายใดไปไสไปไสจื้อดีขนาดบ่มีพลาด เดี๋ยวนี้บ่ได้แหละ จื้อมื้อนี้มื้ออื่นมาก็ลืมอีก ไปเบิ่งไปเด้อยาวไปยาวไป จังซี่แหละ ยาวไปยาวไปคุณผู้ชม ใจเย็นๆปานน้ำลวกไก่ท่านผู้ชม ຕ່າງປະເທດ อยู่กรุงเทพเขาก็ เดี๋ยวนี้เขานิยมใช้รถโอดี้ โอดี้กับรถเยอรมันก็ถือว่าผลิตอยู่ ประกอบอยู่ประเทศไทยนี่แหละ ประกอบเอานะ ประกอบประเทศไทย รถเบนซ์ก็ประกอบอยู่ประเทศไทย รถ BMW ก็ประกอบอยู่ประเทศไทยเนาะ แต่ว่าประกอบส่วนหลายก็เป็นรถขนาดน้อย สี่สูบเนาะ อันนั้น อันแฮงมันหั้นนะ ซีซี หรือว่าปริมาตรมันก็บ่เกิน 3,000 ซีซีเนาะ หลุด 3,000 ซีซีลงไป ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์เขาให้มาประกอบแถวนั้นเนาะ นี่ส่วนอันกาย 3,000 ซีซี หรือว่ากายสี่สูบขึ้นเมือละ แม่นต้องได้สั่งนำเข้าจากต่างประเทศหั้นนะ เป็นรถนำเข้าเนาะ แต่ว่าในขั้นต่อไปเขาก็สิพยายามปรับปรุงเอาโรงงานใหญ่เฮ็ด ปรับปรุงเฮ็ดโรงงานใหญ่ขึ้น สามารถประกอบรถอันเกินสี่สูบได้ เกิน 3,000 ซีซีได้หั้นแหละ หกสูบ แปดสูบพู้นแหละหั้นน่ะ มันขึ้นอยู่กับโรงงานเด้ท่านผู้ชม คันเจ้าเฮ็ดโรงงานน้อยหลายมันก็ประกอบบ่ได้เด้ ขยายหนทาง เฮาขยายโรงงานใหญ่ขึ้นหั้นนะ เพราะว่ามันเป็น เขาเอิ้นมันโรงงานใหญ่ยาวเด้ เพื่อว่าการยับ การอีหยังเขาเอิ้น มันเป็นต่องโซ่หั้นนะ ต่องโซ่ไปไปไป รถใหญ่มันต้องได้ใช้หลายอัน เครื่องประกอบมันต้องโซ่มันต้องยาวอีกหั้นนะ เบิ่งหั้นแหละ
Front right. Front right.
เเอาละ มันรถจักรสวนข้างสวนแอวนี่มันก็เตือนเฮาอยู่เลยติ ว่ามันขูดเฮาไปนี่ ขูดใต้ขูดเหนือเด้เนาะ
Front right. Front right. Front right.
เอาได้ทำใจเด้
Front right. Front right.
ขับรถอยู่กรุงเทพฯ นี่ นครนี่ทำใจละ รถนี่นะ
Front right.
ขูดเล็กขูดน้อยล่ะ
Front right.
ท่านผู้ชม อดใจ อดใจ ใจเย็นๆ บ่ต้องฟ้าว บ่ต้องฟั่ง เบิ่งไปตามถนนสุขุมวิท คันเฮาเลี้ยวซ้ายเป็นอันซอยอารีบ่ อีหยังล่ะ เขาเจ้าก็บ่ฮู้ละ เขตอารีเนาะ เขตอารี สุขุมวิท 28 คือไปเฮียนหนทาง สุขุมวิทซอย28สถานีรถรางไฟฟ้า BTS พร้อมพงษ์เด้อพร้อมพงษ์เด้อท่านผู้ชม เขาเจ้าหลงอยู่เลยๆ พร้อมหันลิ้นแล้วก็ค่อยพง หลงปี้นลงไปว่าพร้อมพงบ่ได้อีกแล้ว ต้องพร้อมพงษ์ สถานีรางไฟฟ้าพร้อมพงษ์ นี่กำลังแล่นเข้า กล้อง สถานีรถรางไฟฟ้านี่แหละคงจะเจอไฟแดงก็ได้หยุดอีกท่านผู้ชมเอ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆนี่แหละ เกือบ2 นาทีพุ่นแหล้ว มันก็สิได้ไปอีกนะ นี่มันเขียนใส่107 วินาที106 วินาที
Front right.
ใจเย็นๆปั๊มน้ำโลกไกลตอนนี้มาฮอดซอย สุขุมวิท24แล้ว เนาะซอยสุขุมวิท24แล้ว
Front right.
นี่
Front right.
รถที่นี่แล้วไฟแดงก็ได้จอดผู้เพิ่นอยู่ สิเข้าซอย24เพิ่นก็ได้ไป เปลี่ยนกันไปอย่างซี่แล้ว ไปตามระเบียบหลักการกฎจราจรหั่นแหล้วท่านผู้ชม คันเฮาขับรถอยู่กรุงเทพมหานครนี่หรือว่าอยู่ประเทศไทยคันเฮาไปตามกฎระเบียบจราจรแล้วมันบ่มีอุบัติเหตุ มันบ่มีแหละ มีแต่ผู้ใดล่วงอันนั้นล่วงอันนั้นกฎจราจรหั่นแหละมันค่อยมีอุบัติเหตุตำกันอย่างนั้นน่ะ
Front right.
เบิ่งไปเบิ่งไป ท่านผู้ชม
Front right.
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
Front right.
เตือนอยู่เรื่อยๆใกล้รถจักรมาใกล้เฮาบ่แม่นเฮาไปใกล้รถจักร ใกล้เฮามันก็เตือนเฮาอยู่แล้วระวังอัน เบื้องขวาระวังเบื้องขวาอยู่หั่นแหล้ว
Front right.
เห็นบ่กายปั๊บมันก็เตือนเฮาโลดแหละ
Front right.
ใกล้มันก็เตือนโลดแหละ หนวกหูก็ปานนั้นพุ่นแหละ
Front right. Front right.
อ๋อก็สิได้ไปแล้วอดเอาเด้อท่านผู้ชมคนต่างประเทศนักท่องเที่ยวก็มาหลวงหลายภายมากเด้อท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวก็สิข้ามทางเห็นบ่ ต่างประเทศแถวนี้ถือว่าต่างประเทศหลายแล้วพร้อมพงษ์นานานี่นะ อยากว่า50-50พุ่นแหละต่างประเทศกับคนไทยนะ ดีบ่ดีเกินซ้ำ70-30พุ่นซ้ำหั่นน่ะ ยามแต่ก่อนโควิดหั่นน่ะเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามาแล้วบ่มีแต่นักท่องเที่ยวเด้ ເນາະ. ເນາະ ອັນນີ້ນີ້ນະແມ່ນ ນັ້ນນະ ຫ້າງສັບພະສິນຄ້າທີ່ເຂົາຈະສ້າງໃໝ່ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ ນີ້ຢູ່ຊ້າຍມືນີ້ນະ ໃຫຍ່ໆ ລະດັບໃຫຍ່ແທ້ນີ້ນະ. ຊື່ມັນຈັ່ງໃດບໍ່ ລືມອີກລະ M5 ຫຼື M5 ໃຫຍ່ ລະດັບໃຫຍ່ລະ ຄັນທຽບຕອນນີ້ກໍຖືວ່າໃຫຍ່ທີ່ສຸດແລ້ວນີ້ນະ. ມັນຍັງມີອັນນັ້ນນະ ຍັງມີບິກວັນບໍ່ ອີຫຍັງນັ້ນນະ ອັນນັ້ນຫາກະຫາກໍ່ສ້າງ ອັນນັ້ນແຮງໃຫຍ່ທີ່ສຸດ ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ຊິແລ້ວກ່ອນ M5 ນີ້ນະ. ນີ້ ໄປມັນກໍໃຫ້ມັນສູງ ນີ້ນະ ໃຈເຢັນໆ ປານ້ຳລວກໄກ່ ໃຫ້ເບິ່ງຍາວໆເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ ມັນລົດຕິດ ຢາກໃຫ້ເบิ่ງຍາວໆ. ຍຸຕິໄວ້ກ່ອນກໍໄດ້ເນາະ. ໂຊກດີ ໂຊກດີ ອວຍໄຊໃຫ້ພອນດີ ຊົມຄລິບຕໍ່ໄປພຸ້ນເອົາເດີ.